ครูได้แบดึงออกมากลัวโดนไอเทียนนะคะ
ครับอ๋อใช่ยืนด้านหลังเนาะ เก่งมากลูกไปฟังนี่หนูทำอะไรบ้างอันนี้คืออะไรเนี่ยลูก
บอกคุณบอกสิบอกนายกสิลูก
อันนี้คืออะไร
ตามห้องเนาะตามห้องเนาะ
ระบายสีนะ
ลูกมามาลูก
หนูระบายเองไหม เห็นไหมกาบกล้วยของใครอ่ะ
เอาน้องมาเริ่มใส่หน้ากากให้ดูหน่อยค่ะหน้ากาก
สีอะไรเนาะ มาริโอมาริโอของหนูป่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนเขารายงาน
บางอันก็มีค่ะเดี๋ยวประมาณนี้ค่ะ
เราได้ขี่ไงขี่ลุงดูดิ
ขี่เร็วขี่เร็ว
เด็กๆลุงก็เล่นนะเนี่ยหาเล่นยากแล้ว
ห้องนี้กล้ามเนื้อใหญ่แข็งแรงที่สุดเลยเพราะว่า
ได้ขี่ได้เอา
จะวิ่งได้ดีมากเลยเพราะวิ่ง
นะขี่นี่มากันช่วยขี่ไง ไม่ใช่ได้น่ะ โอ้ถนนขี่ไม่เป็นแล้ว ไม่ใช่
ไม่ใช่
เสื้อมันสั้น อาคี
เอาขี่ได้ก็รับไปได้
เอาขี่ไปกระโดดไปเลยไปลูกไป
เอากระโดดได้ไปมาไปไง
เอากระรับเร็วเอาขี่เอาเร็วกระโดดไปเลย
แข่งกันเร็ว
วิ่งแข่งกันเร็วเอาหนึ่งสองสามเร็ว
หาเหรียญก็ได้แล้ว
วันนั้นหนาวหนาวนะอันตราย
เช็ดหน้าได้ไหม แล้วเราไปทำอะไรล่ะ
ได้
ไปตากแล้วทำไงต่อมันแห้งแล้วทำไง เอาไว้ดู แล้วทำไง